สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เอ๋ยจะมารีวิวกระเป๋าตังใบสั้นนะคะ สไตล์พับปักทรง V สีโกโก้ชานมของแบรนด์ VEMAR นะคะ นี่ น่ารักมาก เอ๋ยเพิ่งได้มานะ สีนี้เลย ดูหนังนะคะ อันนี้เป็นหนังวัวเทียมนะคะ น้ำหนักเบามากๆ เบากว่าที่คิดไว้ แล้วก็สีเนี่ยเข้มกว่าในเว็บนะคะ ซึ่งเอ๋ยชอบมากนะ ให้ดูรอบๆกระเป๋าก่อนว่า อวบ กระเป๋าอวบนะทุกคน แต่ว่าเป็นใบเล็กใบสั้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ มือพอดีมือเลย อ่า ทุกคนอยากให้เห็นแบบความอลังการของหนังเขานะคะ นี่ข้างหลัง ข้างหลังมีช่องใส่บัตรหนึ่งช่องนะคะ ข้างในทำมาค่อนข้างดีเลยนะทุกคน เขาจะปักเป็นผ้าปักอย่างดีเลย แล้วก็นิ่ม ดูดิ ไม่ได้กระโหลกกะลาเลยนะทุกคน ราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะ แต่ว่าเอ๋ยได้มาในช่วงเซลล์นะ ตอนนี้เซลล์อยู่เหลือใบละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ จะมีสีนี้กับสีชมพูอีกใบหนึ่ง จริงๆเขามีหลายสีนะ มีสี่สีหรือห้าสีนี่แหละ แต่ว่ามันหมดไปแล้วนะคะ เหลือสีนี้ แต่สีนี้เอ๋ยก็ชอบมากเหมือนกันนะคะ ไปดูข้างใน ข้างในนะคะ ใส่บัตรได้หกช่องนะทุกคน นี่ใส่บัตรได้หกช่องนะคะ ไม่เหมาะกับคนบัตรเยอะนะ หรือว่าบัตรเยอะแต่ชอบใช้กระเป๋าตังค์ใบสั้นก็ต้องพกกระเป๋าใส่บัตรแยกนะคะ นี่แล้วก็มีช่องซิป ซิปเอาไว้ใส่เหรียญใส่อะไรต่างๆ ขอโฟมออกนิดนึง ชิป นี่นะคะ มีซิปใส่บัตรได้หกใบนะ แล้วก็มีช่องใส่ธนบัตรนะคะ ใส่แบงค์พันได้ค่ะทุกคน เอ๋ย ลองแล้วนี่เช็คแล้ว เนี่ยทุกคนข้างในอ่ะ หนังเขาอ่ะ มันไม่ใช่หนังหรอก ตรงนี้มันจะเป็นผ้าไง แต่มันสวยมาก คืองานเนียบมาก นี่ยังไม่เห็นตำหนิเลยนะทุกคน คือน่ารักมาก ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อโลโก้แบรนด์เขานะคะ VEMAR ตรงซิปตรงนี้ก็เขียนว่า VEMAR นะทุกคน สวยมากๆอะ ให้ทุกคนตัดสินใจตอนนี้คือถ้าใครชอบสีเนี้ย แล้วก็ชอบใช้กระเป๋าตังค์ใบสั้นเหมือนเอ๋ยอะแนะนำเลยรีบไปสอยใบละเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย คือน่ารักมากจริงๆ ใครที่กำลังมองหากระเป๋าตังค์ใหม่นะคะ กระเป๋าตังค์ใบยาวเขาก็มีเยอะเนาะ ให้ดูแบบจุใจจะได้แบบตัดสินใจกันถูก สวยมาก น่ารักมาก แต่มีข้อเสียอยู่นะ เออรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันเป็นแบบแป๊กใช่ไหม มันไม่ใช่ตัวดูดอะพอมันเป็นแป๊กอย่างเงี้ย เวลาที่เรากดลงไปอะอย่างเงี้ย คือกระเป๋าเรามันเห็นไหมมันจะเสียทรงนิดนึง เห็นไหมกว่ามันจะแป๊กอะอันนี้มันแป๊กหรือยัง เนี่ย เอ้า เนี่ยเห็นปะเออ มันจะต้องเสียทรงตรงนี้แน่ๆ หนังของเราอะแต่เราซื้อมาใช้งานแล้วทุกคนเราไม่ต้องไปซีเรียสขนาดนั้นนะคะ อันนี้ก็คือข้อเสียเนาะ แล้วก็ยังไม่เจออะไรที่เป็นข้อเสียอีกนะคะ ลองไปดูกันได้นะคะ ลอง search เข้าไปในเพจ Facebook ก็ได้นะคะว่า V E M A R สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ